เออมันถึงจะลุ้นไปบาท ใช่ไหมอ่าเรียบร้อยครับเบรกครับ เรียบร้อยครับเจอกันหนึ่งบาทครับเอาแผนยังไม่ทำเลยวะ เออ เจอกันหนึ่งบาทครับ เออทำไมหุ้นที่มันไม่ค่อยทำแผนทำไมวิ่งดีจังวะเอาอีกแก คิดอย่างนี้อีกแกใช่ไหม เจอกันหนึ่งบาทครับเก้าสิบห้าตังค์ไปหนึ่งบาทใช่ บิดเริ่มเติมดี เออจะยกหรือเปล่าใช่เออจะยกหรือเปล่า โหเขย่าดีนะเขย่าประมาณสักสองสามช่องได้เนาะเห็นไหมเห็นไหมเห็นการเขย่าไหม เออเขย่าสองสามช่องได้กว่าจะกว่าจะทำราคาขึ้นไปต่อนะครับ อ่าประมาณนั้น คือไม่ได้ขึ้นทีเดียวนะครับสมาชิกครับ อ่าค่อยๆขายค่อยๆไป แต่ไม้ที่เขาเคาะเนี่ยก็ไม่ได้ไม้ใหญ่อะไรมากมากมากสุดก็แสนเดียว ใช่ครับ แต่พวกไม้สองหมื่นไม้ห้าหมื่น